รัฐบาลจีนเนี่ยเขาพยายามที่จะงัดมาตรการต่างๆนานานะคะออกมาจูงใจให้คนแต่งงานค่ะซึ่งก็มีตั้งแต่การปรับแก้นโยบายในระดับประเทศลงไปจนถึงการขับเคลื่อนในระดับมณฑลแล้วก็ท้องถิ่นนะคะน่าสนใจล่าสุดค่ะคือทางการเขตเขตฉางซานในเมืองฉีโจวมณฑลเจ้อเจียงนะคะเสนอเงินค่ะเงินสด หนึ่งพัน หยวนหรือว่าประมาณ ห้าพัน บาทเป็นรางวัลให้กับคู่บ่าวสาวนะคะถ้าตัวเจ้าสาวมีอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีค่ะเพื่อสนับสนุนให้คนหนุ่มสาวรีบแต่งงานและมีบุตรในช่วงอายุที่เหมาะสมนะคะหลังจากอายุเฉลี่ยค่ะของคนที่ตัดสินใจแต่งงานในจีนเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแต่นี่ไม่ใช่มาตรการจูงใจเดียวของจีนนะคะ ตอนนี้หลายมณฑลค่ะเขาเริ่มหันไปมองเรื่องการอนุญาตให้คนที่เพิ่งแต่งงานสามารถลางานไปเที่ยวฉลองฮันนีมูนกันได้แบบยาวๆค่ะมากสุดถึง สามสิบ วันแถมคุณยังได้เงินเดือนตามปกติด้วยนะคะอย่างเช่นในมณฑลกานซูและซานซีค่ะขณะที่เมืองใหญ่ๆอย่างนครเซี่ยงไฮ้คุณจะได้ไป สิบ วันนะคะจากเดิมที่รัฐบาลจีนกำหนดวันลาสำหรับคู่แต่งงานใหม่ขั้นต่ำอยู่ที่ สาม วันค่ะนักวิชาการจำนวนหนึ่งเขาสนับสนุนไอเดียนี้นะคะแล้วก็มองว่าเป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มอัตราการเจริญพันธุ์รวมทั้งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการบริโภคในประเทศด้วยค่ะหลังจากอัตราการเกิดของจีนต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์เมื่อปีที่แล้วอันเป็นผลพวงมาจากนโยบายลูกคนเดียวที่มีการบังคับใช้ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จนถึงปี สองพันสิบห้า นะคะ หนังสือพิมพ์ Global Times ของจีนค่ะเขาอ้างข้อมูลกระทรวงกิจการพลเรือนซึ่งเขาพบว่านับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมาคนจีนค่ะเขาจดทะเบียนสมรสลดลงทุกปีนะคะเมื่อปีที่แล้วคุณผู้ชมดูตัวเลขไม่ถึง เจ็ด ล้านคู่นะคะน้อยกว่าปี สองพันสิบสาม ครึ่งหนึ่งค่ะแล้วก็ตัวเลขนี้ถือว่าต่ำที่สุดนับตั้งแต่เริ่มเก็บข้อมูลเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหกส่วนสาเหตุมีตั้งแต่เรื่องของจำนวนประชากรหนุ่มสาวลดลงสัดส่วนเพศหญิงและเพศชายไม่สมดุลกันนะคะไปจนถึงเรื่องของการเปลี่ยนความคิดแล้วก็ค่านิยมเรื่องของการแต่งงานโดยเฉพาะผู้หญิงค่ะไม่อยากที่จะเสียโอกาสในอาชีพการงานของตัวเองแต่จุดที่สำคัญหลักๆหนีไม่พ้นเรื่องของต้นทุนในการจัดงานแต่งงานที่ไม่ได้ถูกเอาซะเลยค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะเป็นสินสอดค่ะฝ่ายชายขนมาให้ว่าที่เจ้าสาวที่บ้านในมณฑลเจ้อเจียงเงินสด เก้าล้านเก้าแสนแปดหมื่น หยวนหรือว่าประมาณ สี่สิบแปด ล้านบาทนะคะมีทองคำแท่งค่ะและนาฬิกาหรูอีกหลายเรือนคลิปนี้ได้รับความสนใจในสื่อสังคมออนไลน์จีนมากทีเดียวนะคะโดยแม้ว่าเรื่องสินสอดจะเป็นธรรมเนียมตามปกติในสังคมเอเชียแต่ที่จีนค่ะในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการเรียกสินสอดสูงๆเนี่ยหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆค่ะขณะที่รายจ่ายที่มาพร้อมกับการแต่งงานอย่างราคาบ้านก็พุ่งสูงอย่างมากนะคะจนคนหนุ่มสาวเนี่ยแทบไม่มีทางเป็นเจ้าของได้เหล่านี้ถือเป็นปัจจัยลบที่ทำให้หลายคู่เลือกที่จะไม่แต่งงานค่ะ และเพื่อแก้ปัญหานี้สมาคมวางแผนครอบครัวจีนจึงได้เปิดตัวโครงการนำร่องในมากกว่า ยี่สิบ เมืองเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เพื่อสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่าการแต่งงานยุคใหม่ที่เป็นมิตรกับการมีบุตรค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการเปลี่ยนทัศนคติเรื่องการรับดูแล รับผิดชอบดูแลบุตรนะคะ แก้ปัญหาค่าสินสอดแพงแล้วก็ประเพณีล้าสมัยต่างๆค่ะ ส่วนที่เกาหลีใต้เป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะ ที่เจอปัญหาเนี่ยไม่ต่างไปจากจีนเลยค่ะ โดยผลสำรวจความคิดเห็นจากสำนักสถิติเกาหลีเขาพบค่ะว่าเมื่อปีที่แล้ว มีชาวเกาหลีใต้วัยหนุ่มสาวแค่หนึ่งในสามเท่านั้นนะคะ ที่รู้สึกดีเกี่ยวกับการแต่งงาน นี่ถือเป็นตัวเลขที่ลดลงอย่างมากจากเมื่อช่วง สิบ ปีก่อนหน้าค่ะ และที่สำคัญถ้าคุณไปแยกตามเพศไปดูข้อมูลนะคะ ตัวเลขสนับสนุนการแต่งงานในกลุ่มผู้หญิงเองเนี่ยเหลือเพียงแค่ร้อยละ ยี่สิบแปด ต่างจากกลุ่มผู้ชายสูงมากกว่าร้อยละ สี่สิบ นะคะ ส่วนสาเหตุคุณผู้ชมลองดูค่ะ เขาบอกว่าสาเหตุที่ทำให้คนเนี่ยไม่อยากแต่งงานหลักๆนะมีทั้งการเรื่องของการกังวลเรื่องอาชีพการงานภาระในการเลี้ยงบุตร แล้วก็ไม่เห็นความจำเป็นที่คนยุคนี้จะต้องแต่งงานนะคะ แต่เรื่องของเงินค่ะ ถูกยกให้เป็นอันดับหนึ่งนะคะ ผลสำรวจของบริษัทดูโอซึ่งเป็นบริษัทหาคู่ในเกาหลีใต้เมื่อปีที่แล้วค่ะ เขาพบเขาว่าค่าใช้จ่ายในการแต่งงานของคนเกาหลีใต้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านวอนค่ะ หรือว่ามากกว่า หนึ่งล้านสองแสนบาท ในจำนวนนี้เป็นค่าจัดพิธีแต่งงานประมาณ หนึ่งในสี่ ของทั้งหมดนะคะ แต่ตามปกติแล้วชาวเกาหลีใต้ที่เขาจะแต่งงานเนี่ยเขามักจะรวมเอาค่าบ้านเข้ามาไว้ในต้นทุนการแต่งงานด้วย นั่นหมายความว่าถ้าคู่รักชาวเกาหลีใต้จะแต่งงานกัน เขาต้องถือเงินอยู่ในมือประมาณ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านวอนนะคะ หรือว่ามากกว่า เจ็ดล้านห้าแสนบาท ขึ้นอยู่กับว่าคุณอาศัยอยู่ในเมืองไหน ถ้าคุณอยู่ในกรุงโซลค่ะ เพียงแค่ค่าบ้านนะคะ อย่างเดียวเนี่ยปาเข้าไป สามร้อยยี่สิบสี่ ล้านวอนแล้วค่ะ แค่คำนวณเรื่องของค่าใช้จ่ายในการแต่งงานนะคะ ก็ทำให้คนจีนแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยถอดใจแล้วค่ะ ซึ่งนี่ยังไม่นับรวมค่าใช้จ่ายอื่นๆในกรณีที่คุณมีบุตรด้วยนะคะ อย่างในจีนเองค่าเลี้ยงดูเด็กหนึ่งคนค่ะ ตั้งแต่เกิดจนคุณอายุ สิบแปด ปีเนี่ยคุณเจรชตาคุณพรวดีคะ ต้องใช้เงินนะคะ เจ็ดเท่าของรายได้ตลอดทั้งปีนะของผู้ใหญ่หนึ่งคนค่ะ
คือต้องรอให้พร้อมก่อนจริงๆนะถึงจะแต่งงานถึงจะมีลูกได้แล้วกว่าจะพร้อมเนี่ยมันก็คงจะพ้นอายุที่ทางการเขามองว่าเหมาะสมที่จะมีครอบครัวไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะ ค่าใช้จ่ายมันสูงมากจริงๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ